สวัสดีครับ ขอเชิญเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมดีๆจากช่องวาดฮีโร่ของเรา และเพื่อนๆจะมีสิทธิ์ลุ้นรับหุ่นโมเดลวันพีชไปครอบครองอย่างฟรีๆไปเลยนะครับ กติกาง่ายๆ เพียงแค่เพื่อนๆเข้ามากด Subscribe และกดไลค์วิดีโอจากช่องวาดฮีโร่ ของรางวัลมีแจกทุกเดือน และจะประกาศผลทุกวันที่หนึ่งของเดือน ผ่าน Facebook Fanpage แล้วอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กันอีกนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอของคุณ panurat นะครับ เอ่อ เต็ง กาจังอะไรสักอย่างนะครับ ผมอ่านไม่ได้ก็ขออภัยนะครับที่อ่านผิดนะครับพี่พี่ครับพี่ครับ วาดรูปหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งมันโก้ดูหน่อยสิครับ อ่า ผมก็ ทำการจะวาดมันโก้ในสไตล์ของผมนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าก็จะวาดให้เลยนะครับ เพียง แค่คอมเมนต์นะครับ ผมก็จะ วาดให้เลยนะครับผมก็สามารถขอมาได้ในด้านล่างคลิปหรือในเพจนะครับ ก็สามารถมาได้เลยนะครับ อ่า ต่อไปเป็น ข้อมูลของมันโก้นะครับผมอ่ะ มันโก้นะครับนกอมตะฟีนิกซ์นะครับ เป็นพลังสายสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดและหายากที่สุดยิ่งกว่าผลปีศาจสายโลเกียนะครับ ซึ่งสามารถควบคุมพลังธรรมชาติทำให้ผู้ครอบครองมีร่างกายกึ่งอมตะนะครับ และยังทำให้การโจมตีของศัตรูไร้ผลอีกด้วยนะครับ มันโก้นะครับ สามารถเปลี่ยนร่างเป็นนกฟีนิกซ์ซึ่งมีพลังในการฟื้นตัว ฟื้นฟูตัวเองจากความอ่อนล้านะครับ อ่า แล้วรักษาบาดแผลและสามารถเปลี่ยนร่างแบบไฮบริดนะครับ ไฮบริดก็คือเปลี่ยนร่างเฉพาะส่วนได้นะครับ อ่า เมื่อเปลี่ยน เป็นร่างฟีนิกซ์เต็มตัวนะครับ จะสามารถทำการโจมตีผ่านร่างกายไปได้เหมือนสายโลเกียนะครับ นอกจากพลังจากผลปีศาจที่ดูสวยงามแล้วนะครับ มันโก้ยังมีฮาคิคุณสมบัติแห่งเกราะที่แข็งแกร่งนะครับ จึงสามารถโจมตีร่างจริงของผู้มีพลังจากผลปีศาจสายโลเกียได้นะครับ เช่นเตะคิซารุปิวนะครับ ถีบร่างของอาโอคิจินะครับ เป็นต้นนะครับ จุดอ่อนอย่างหนึ่งของมันโก้นะครับ คือการที่ไม่สามารถเปลี่ยนร่างได้ตลอดเวลานะครับ ไม่สามารถต่อสู้ในร่างฟีนิกซ์ติดต่อกันเป็นเวลานานได้นะครับ อ่า ทำให้เป็น ทำให้เปิดช่องโหว่ให้ศัตรูโจมตีได้นะครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆของ มันโก้นะครับผม สามารถขอมาได้ครับ อยากให้ผมวาดตัวไหนนะครับ แล้วก็ฟังเพลงสนุกๆกันไปนะครับ <laughs> สามารถติชมผลงานกันได้นะครับ ในด้านล่างคลิปหรือในเพจอีกแล้วนะครับ ต้องโฆษณาเรื่อยๆนะครับผม <laughs> นะอย่าคิดมาก นี่จะเป็นแนวทางการวาดของน้องๆนะครับ อืม ไม่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ จุดประสงค์ที่ทำช่องนี้ขึ้นมานะครับ อืม ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราด้วยนะครับ เราจะได้ เอ่อ โมเดลไปฟรีๆเลยนะครับ ส่งถึงบ้านคุณครับผม ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็เป็นภาพที่เสร็จแล้วนะครับ นี่ อ่า แรงเงานิดหน่อยนะครับ ก็จะมีขาด้วยนะครับ เพราะในคลิปไม่ได้วาดนะครับ เพราะหลุดจอนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ มือใหม่นะครับ มือใหม่หัดทำนะครับ นี่เปลี่ยนสีด้วยนะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ ที่ขอมาแล้วก็จัดให้นะครับ
Life is pain, you better get used to it. Remember that I'll always be there.